ฟังด่วนๆครับคุณผู้ชมล่าสุดปักกิ่งเดือดครับหลังจากที่ฝั่งเขมรครับแสดงอาการอกตัญญูอย่างชัดเจนมีการพูดถึงจีนและสหรัฐอเมริการายงานยืนยันนะครับนักวิชาการอาเซียนชี้เขมรเปิดศึกรอบด้านไม่ใช่แค่ไทยครับแต่กำลังเปิดศึกกับทั้งจีนและสหรัฐอเมริการวมไปถึงฟิลิปปินส์ด้วยเกิดอะไรขึ้นครับเขมรเตรียมสิ้นชาติมีโอกาสมากๆเลยทีเดียวพร้อมจับตานะครับนายสีหศักดิ์บินปารีสได้แผนที่ตบหน้าฮุนมาเน็ตนะครับแล้วก็วิเคราะห์ JBC ไทยยังชนะขาดและได้เปรียบอยู่เป็นยังไงมาดูกันนะครับ ฟังด่วนๆครับคุณผู้ชมครับกลายเป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดครับโดยเฉพาะประเด็นเขมรเตรียมสิ้นชาติครับหลังล่าสุดเนี่ยทางปักกิ่งเริ่มมีการจับตาเดือดนะครับโดยเฉพาะกรณีที่เขมรเนี่ยมีการพาดพิงเปิดศึกรอบด้านนะครับตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเขมรสร้างศัตรูไปทั่วเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่ามาอัปเดตไทยล่าสุดกันก่อนครับโดยทางพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เลขาธิการทหารบกและเลขาธิการกอรมน ได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรว่าณตอนนี้อยู่ในช่วงเฝ้าระวังทุกพื้นที่และก็ใช้เครื่องมือที่มีอยู่เฝ้าระวังพื้นที่ทั้งเครื่องมือและบุคลากรซึ่งขณะนี้ยังไม่ลดความพร้อมในการดำเนินการจึงคาดว่าต้องมีการจับตานะ ส่วนกรณีที่เขมรโดยฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของเขมรนะให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศว่าไทยเนี่ยลุกล้ำ แดนเขมร จะเป็นการยั่วยุสถานการณ์หรือไม่นะครับทางพลเอกชัยพฤกษ์บอกว่าตอนนี้เนี่ยกระทรวงต่างประเทศก็ทำการตอบโต้ตามกระบวนการจึงไม่ต้องกังวลเมื่อเขาต่อสู้ทางการทูตเราก็ต่อสู้ทางการทูตแต่ในทางการทหารเราดูแลอย่างเต็มที่อย่างไรก็ดีครับศึกครั้งนี้ไทยอาจไม่ต้องออกแรงเลยครับคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดมาแล้วครับความเคลื่อนไหวจากปักกิ่ง หลังปฏิกิริยาของทางเขมรเนี่ยโดยเฉพาะฮุนมาเน็ต มีท่าทีออกอาการหิวแสงและเป็นการเปิดหน้าอย่างชัดเจนนะครับบทสัมภาษณ์หนึ่งที่ทางฝั่ง ของคณะปักกิ่งนะครับที่นำโดยสีจิ้นผิง ดูจะไม่พอใจมากๆก็คือการที่เขมรเนี่ยออกมาบอกว่าจะไม่เลือกข้างและจะไม่ยอมให้จีนครอบงำ กรณีนี้นะครับสร้างความตะขิดตะขวง ให้กับจีนเป็นอย่างมากโดยเฉพาะนักวิเคราะห์ทางฝั่งจีนบางส่วนครับที่รู้สึกตะขิดตะขวงใจ และมีการจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับความเดือดของฝั่งจีนอยู่ตรงนี้ครับเนื่องจากจีนเนี่ยเข้าไปลงทุนในเขมรอย่างมหาศาลโดยเฉพาะการปรับปรุงฐานทัพเรือเรียม ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เปิดออกสู่อ่าวไทย อยู่ไม่ไกลจากความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ จีนจึงคาดหวังผลประโยชน์และสิทธิการเข้าถึงเชิงลึกจากพื้นที่นี้การที่ฮุนมาเนตนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อตะวันตก บอกว่าเขมรไม่มีอะไรต้องปิดบังและแสดงความโปร่งใสด้วยการเปิดรับความร่วมมือด้านความมั่นคงกับทางวอชิงตันน่ะทำให้ทางฝั่งของปักกิ่งเองเนี่ย มีการออกมาวิเคราะห์ว่านี่กำลังถูกเขมรอกตัญญูเนรคุณปล่อยให้ชาติที่กำลังคานอำนาจอยู่เข้ามามีอำนาจณจุดๆนี้เท่านั้นไม่พอ อย่างที่บอกว่าเศรษฐกิจของเขมรเนี่ยผูกติดกับจีนสูงมากนะครับทุกด้านทั้งสาธารณูปโภคอะไรต่างๆงานนี้นะครับ ทำให้จีน เริ่มออกมานะครับสงสัยในท่าทีแม้ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นแต่การที่เขมรเนี่ยออกมาแสดงอาการหิวแสงเนี่ย มันก็เป็นการยืนยันอย่างชัดเจนว่าจีนอาจจะต้องมีการปรับมุมมองต่อเขมรนะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นที่เล่าลือกันพอสมควรว่าเขมรเป็นชาติที่ไม่ค่อยรู้บุญคุณใครอยู่แล้วนะครับพร้อมจะหักหลังแต่ไม่น่าจะทำกับจีนขนาดนี้ได้นั่นเองเท่านั้นไม่พอนะครับศึกครั้งนี้ยังลามไปใหญ่เพราะว่าการที่เขมรออกมาเปิดหน้าแบบนี้มีผลเสีย กลายเป็นว่านะปัจจุบันเนี่ย จากบทวิเคราะห์นะครับของนักวิชาการอาเซียนเปิดเผยชัดเจนว่าในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย เขมรกำลังต้องเผชิญหน้านะครับกับความกดดันนะครับหลายทาง ทั้งปัญหาทะเลจีนใต้ระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์และก็ปัญหาพื้นที่ทับซ้อนพรมแดนที่ยังคุกรุ่นกับไทยแถมยังมีการเปิดหน้านะครับ ไป ร่วมหัวจมท้ายกับบอร์ดสันติภาพทางฝั่งอเมริกาก็เหมือนเป็นการ เข้าข้างนะครับฝั่งตะวันตกซึ่งจีนเนี่ยไม่ปลื้มอยู่แล้วนะครับซึ่งหมากนี้เนี่ย ทางฝั่งนักวิชาการอาเซียนมองว่าเขมรเนี่ยก็ดูจะไม่พอใจท่าทีของจีนในการเข้ามาสวมบทเป็นคนกลางไก่เกลี่ยข้อพิพาทพรมแดนระหว่างไทยกับเขมร โดยทางฝั่งของเขมรเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองโดนบีบและไม่ชอบในการที่จีนทำแบบนี้แม้ว่าจีนจะมีบุญคุณก็ตามแต่การที่จีนออกมาสนับสนุนนะครับให้ทั้งไทยและเขมรเนี่ยมีการพูดคุยกันมันเป็นการสะท้อนว่าเขมรเองเนี่ยนะครับที่มีความโลภอยู่แล้วนะครับอยากได้ในสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเองเนี่ยไม่พอใจอย่างมากนะครับแถมยังโดนกดดันจากฟิลิปปินส์ในฐานะประธานอาเซียนล่าสุดที่ฟิลิปปินส์เองก็เดิน หมากในการเข้ามาพูดคุยเจรจากับฝั่งไทยรวมไปถึงไปถึงเขมรนะครับพูดคุยแล้วก็มีการ เข้ามาดูข้อพิพาททั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกลายเป็นสถานการณ์บีบบังคับเขมรนะคือเอาตรงๆนะเขมรนี่เป็นประเทศที่มีเวรมีกรรมเหมือนกันนะ โดนต่างชาตินะครับเข้ามาบีบในหลายๆช่องทางเอาจริงๆนะตอนเขมรที่ไม่ได้เปิดศึกกับไทยอ่ะ ผมมองว่าเขมรนะมีเสถียรภาพนะแต่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าตราบาปหลายๆอย่างนะครับที่เกิดขึ้นเขมรเนี่ยเคยมีความผิดพลาดในปี สองพันสิบสอง นะครับตอนนั้นเนี่ยเขมรเป็น ประธานอาเซียนและถูกวิจารณ์ว่าเข้าข้างจีนจนอาเซียนเนี่ยไม่สามารถออกแถลงการร่วมได้ซึ่งเป็นบทเรียนที่เขมรเนี่ยนะครับโดนหนักมาแล้วแต่คราวนี้เนี่ยหลากหลายทางที่เกิดขึ้นมันก็ชัดเจนนะครับว่าทางเขมรกำลังตกอับอย่างต่อเนื่องเท่านั้นไม่พอครับยุทธศาสตร์ของฝั่งไทยเราโดยเฉพาะ เรื่องของสิ่งที่เขมรเนี่ยอยากจะพูดคุยก็คือเรื่องของกลไกนะครับ การประชุมคณะกรรมการกรรมาธิการเขตแดนไทยเขมรหรือ JBC เนี่ยต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ฝั่งไทยของเราได้เปรียบอยู่พอสมควรไม่แปลกนะครับที่ทางฝั่งของเขมรเนี่ย จะอ้อนวอนนะครับให้มาคุยกันอีกรอบประกอบกับข่าวล่าสุดนะครับที่ยืนยันออกมาว่านายสีหศักดิ์พงษ์เกตแก้วครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับมีการบินไปทั้งปารีสแล้วก็เจนีวาเพื่อเข้าพบกับ ยู เอ็น เอส ซี โอ รวมถึงประชุมกับ เอส อาร์ ซี ระดับสูงระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เนี่ย ก็เป็นการตอกย้ำ ให้ทั่วโลกได้เห็นชัดว่าไทยเนี่ย ให้ความสำคัญนะครับกับในทุกบทบาทโดยเฉพาะ เรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์ออนไลน์นะครับที่ได้ผลสำเร็จสำลิดผลตอนที่ปะทะกับเขมรและแน่นอนนะครับประเด็นหนึ่งที่ต้องพูดถึงที่ทำให้ทางฝั่งของเขมรค่อนข้างเครียดก็คือการบินไปปารีสเพราะว่า มีรายงานออกมาอย่างชัดเจนนะครับว่าไทยไปครั้งนี้เนี่ยนะครับเพื่อเข้าพูดคุยแล้วก็ ขอแผนที่นะครับสำคัญที่เขมรเนี่ยพยายามปั่นข่าวว่าจะได้แผนที่มาสู้กับฝั่งไทยนะแต่ทางฝั่งไทยเราก็จัดหนักจัดเต็มเกี่ยวกับกรณีนี้ซึ่งสรุปท่าทีทั้งหมดนะครับในเรื่องของการปะทะกันเชิงการทูตเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าณตอนนี้เนี่ย หมากของไทยอ่ะนะครับดูดีกว่านะอันนี้ย้ำว่าดูดีกว่าคือความที่ไทยเราเนี่ยไม่ได้หิวแสงไม่ได้ออกมาขอความช่วยเหลือไม่ได้ออกมาหวังผลลัพธ์นะครับในมุมกว้างนะครับแตกต่างจากฝั่งเขมรที่วันนี้พอเปิดหน้าออกไปเนี่ย และเขมรเองอ่ะก็เหมือนเป็นลูกไล่ลูกกระจอกของทางฝั่งจีนอ่ะพอมีการเปิดหน้าออกไปแบบนี้ก็ไม่แปลกที่ทางฝั่งของปักกิ่งเองเนี่ยจะเดือดมากๆนะครับฝั่งไทยเราเดินหมากได้เนียนกริบกว่านะครับแต่ สิ่งที่จะต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับผมมองว่าเรื่องของการทูตเนี่ยมองเหลี่ยมไหนยังไงเนี่ยเขมรนะไม่มีทางสู้ไทยได้อยู่แล้วนะครับสุดท้ายมันก็ต้องกลับมาจบที่การประชุมทวิภาคีซึ่งณตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของไทยโอเคกว่าเขมรไม่งั้นเขมรไม่ดิ้นรนหรอกครับก่อนหน้านี้เนี่ยใครจำก็ได้ปีที่แล้วเนี่ยก่อนปะทะกันเดือนธันวาคมเนี่ยโอ้โหเขมรดูได้เปรียบดูแบบไม่ยอมเจรจาไม่พูดถึงเอาเรื่องไปถึงศาลโลกเพื่อให้ตัดสินศาลโลกตีกลับตัดสินไม่ได้ให้กลับมาคุยกันวันนี้เนี่ยกลับกลายเป็นเขมรนะครับที่พยายาม ขอทำทุกวิถีทางเพื่อให้เกิดการพูดคุยในเวทีทวิภาคีซึ่งไทยเราได้เปรียบชนะขาดณตรงจุดจุดนี้อยู่แล้วแต่จุดที่จะกลายเป็น สถานการณ์ที่อาจจะพลิกผันได้เสมอก็คือพื้นที่บริเวณชายแดนนี่แหละเพราะว่าจากรายงานที่ออกมาว่าณปัจจุบันเนี่ยทหารเขมรกว่าหลายหมื่นเนี่ย กำลังเดินทางเข้ามาในพื้นที่ชายแดนซึ่งอันเนี้ยต้องจับตามองเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขมรไว้ใจไม่ได้นะครับไอ้ปากก็บอกว่าจะไม่มีการบุกไม่แล้วแต่เมื่อทุกอย่างดูแล้วเนี่ยเขมรดูจะไม่สำเร็จผลนะครับการเปิดศึกกับไทยเพื่อเรียกร้องความสนใจเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตซึ่งก็เหมือนที่ผมรายงานไปในช่วงต้นคลิปแหละว่าทางกองทัพไทยก็มีการจับตามองกรณีนี้อย่างใกล้ชิดนะครับเชื่อว่านะครับทางการทูต เราทำได้ดีแล้วแต่ทางการทหารก็จะ ชะล่าใจหรือประมาทไม่ได้นั่นเองนะครับและนี่ก็คือรายงานล่าสุดนะครับและถ้าหากมีอะไรเพิ่มเติมผมจะนำมาอัปเดตสถานการณ์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ